สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า สามราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะ ปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ หกราศีที่เกี่ยวพัน และอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎนะคะ กับดวงความรักคนโสดรายเดือน ในช่วงของเดือนเมษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีกรกฎ ฟังไปด้วยกันได้นะ กับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักรายเดือนนี้ เรามีแน่นอนค่ะ สามราศีเกณฑ์รักเก่า เพราะบางคนยังใจรออยู่ หรืออาจจะเป็น หก ราศีฉ่ำๆหัวใจเลยนะคะ ที่ยังอาจจะมาเลมามองแล้วก็มีสถานะแล้วก็ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูจะเก่าจะใหม่เราต้องมาดูใจเราก่อน นั่นหมายถึงไพ่พื้นดวงก็คือตำแหน่งพื้นดวงของคุณนะคะ คือต้องใช้คำนี้ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นคุณอยากได้ความรักที่สามารถ จะทำให้คุณน่ะเชื่อได้ เช่น คุณอาจจะมีความดื้อซนดื้อรั้นอย่างเงี้ย คุณก็อยากให้คนรักของคุณมีเหตุมีผล แล้วก็สามารถพูดทำให้คุณคล้อยตามเชื่อได้ ประมาณเนี้ยอยากได้ผู้หลักผู้ใหญ่ อยากได้คนที่อบอุ่น อยากได้คนเก่ง เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งเอง แบบใช้ชีวิตตัวตัวคนเดียวได้ หาเงินเก่งหรืออะไรเก่ง แต่คุณอยากได้คนเก่งๆ เพื่อมาแหม ปราบฉันอยู่ไหม เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทำให้ฉันจนมุมจนแต้มจนตรอกได้หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าคุณทำได้คุณชนะใจฉันแน่นอนนะ อ่ะ ได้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  ทีนี้เรามาเวในคนรักเก่ากันก่อนนะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนที่รอรักเก่าอยู่ หก ราศีดังต่อไปนี้นะคะ ได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู หก ราศีนี้เป็นเกณฑ์พลังงานของคนรักเก่าที่ขึ้นมาในคลิปของหัวใจคนโสด คุณอาจจะรอ ไม่ใช่หกราศีนะคุณอาจจะรอสามราศีนี้อยู่นะคะรักเก่าเราจะบอกแค่สามราศีเนาะ คุณอาจจะรอราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูอยู่นะคะเขาจะกลับมาไหมคะต้องใช้คำนี้ว่า อืม เหมือนเขาแฮปปี้อ่ะมีความสุขกับ กับพลังงานของคนโสดไปแล้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการหลั่นล้าแบบอิสระเสรีดังนั้นเส้นทางที่เขาตัดสินใจในวันที่คุณกับเขาเลิกกัน ตอนนั้นเขาก็มืดมืดมัวเนอะเออไม่รู้ว่ามันจะมีความสุขได้ไหมมันมันตันไปหมดในความรู้สึกของเขานะวันที่เลิกไม่ว่าเขาจะผิดหรือจะถูกเขาก็รู้สึกมันแย่แต่พอผ่านไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเขารู้สึกว่าเออโอเคละปรับใจปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ของคนโสดได้แล้วดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเต็มที่กับกิจกรรมเพื่อนฝูงนะคะเต็มที่กับการท่องเที่ยวแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเขาอะค่ะของอดีตแฟนคนรักของคุณมีความสุขมีแต่กับเพื่อนนะคะสนุกสนานเฮฮานะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าพอเขาเป็นโสดเนี่ยมันมีพลังงานในการทำงานอย่างเต็มที่ใช้ชีวิตเต็มที่ในทุกด้านแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่บางทีเขาอาจจะไปโรงเรียนเสริมไปหรืออาจจะได้ขยับตำแหน่งหน้าที่คือตอนนี้ชีวิตของเขากำลังอยู่ในจุดที่เขารู้สึกมีความสุขไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานเพื่อนฝูงความสำเร็จมันเต็มที่หมดเลยสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือ เขาก็มองว่าคุณก็น่าจะมีความสำเร็จเช่นกันเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งแสดงว่าในอดีตความสัมพันธ์คุณอะต่างคนต่างเก่งทั้งคู่หรือเปล่าเขาก็มองว่าตัวของคุณเองอะน่าจะพบเส้นทางที่ดีเพราะคุณเป็นคนเก่งมีความมั่นใจในตัวเองสูงเขาก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องติดต่อหรือสื่อสารกับคุณ แต่มีอีกเวนึงนะคะถ้าเขาเป็นคนที่ล้มเหลวอยู่ แล้วเขาประสบความสำเร็จต้องมองนะถ้าเขาประสบความสำเร็จอยู่เขายังไม่มีเกณฑ์กลับมาหาคุณแน่นอนเพราะเขายังมีความสุขกับชีวิตที่อิสระมันก็เลยเต็มที่ได้ทุกเรื่อง มันต้องดูคู่ของคุณนะแต่ถ้าคู่ของคุณตอนที่เลิกกันไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างแย่ไปหมดหน้าที่การงานก็ไม่ได้โดดเด่นการเงินก็ไม่ดีนู่นนี่ไม่ดีสักอย่างแต่พอเขาเลิกกับคุณแล้วเขาประสบความสำเร็จขึ้นมาสำเร็จสำเร็จนู่นนี่นั่น เขาอะอยากจะบอกคุณเป็นคนแรกว่าเอ้ยเขาสำเร็จแล้วเนาะไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะมาเยาะเย้ยเนาะแต่อยากจะบอกกับคุณเพื่อให้รู้ว่าเขาอะทำสำเร็จเนาะในวันที่เขาอยู่กับคุณอะมันทำมันเขาอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักในสายตาคุณหรือเป็นคนไม่เก่งแต่พอเขาเลิกกับคุณอะเขาเปลี่ยนตัวใหม่นะมี อ่าทำงานเปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณเป็นคนแรกต่อให้เราเลิกกันก็ตามไอเนี้ย เวเนี้ยเหตุผลเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์กลับได้ นั่นหมายถึงว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเขาอยากจะกลับมาเพื่อจะบอกคุณว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะเออนั่นแหละมันก็แล้วแต่ดวงของคุณนั่นแหละค่ะอ่ะไปต่อค่ะ หกราศีดิ หกราศีรักใหม่เด้อนะคะ หกราศีดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู หกราศีนี้เป็นพลังงานความรักครั้งใหม่ อาจจะมีเมียงมองมองคุยอยู่ มีสถานะคนคุย หรืออาจจะขยับสถานะกันเดือนนี้ก็ได้เนาะ บอกได้เลยว่ารักใหม่ยังเป็นอะไรที่เขาเรียก เขาจริงจังไหมอ่ะ เออ ตั้งคำถาม เขาจริงใจไหมอ่ะ เขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า ทำไมเขามามาหายหาย คุณคุ้นคิดแล้วก็คิดหนัก คือตัวของคุณเป็นคนมั่นใจ แต่พอคุณมีความรักอ่ะ คุณเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว คิดมากกังวลใจ รักเราจะไปรอดไหม ทำไมเขาหายไป เขาชอบเราไหม เออ เขาเจอกันครั้งแรก เขารู้สึกยังไงกับเรา นะคะ ต้องบอกแบบนี้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้าคุณคุยคุยอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มั่นใจคนคนนี้ ให้เช็คประวัติกลับไปว่าเขาเลิกกับแฟนคัด เคลียร์คัดหรือยัง เขาเป็นคนโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ทำไมจะต้องพูดแบบนี้ เพราะว่ามันมีตำแหน่งของรักซ้อนเกิดขึ้นในตำแหน่งความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งเขาอาจจะเลิกกับแฟนเขาแบบขาดลอยก็ได้ แต่แฟนเขาอะอยากเลิกกับเขาเปล่า ยังอยากคุยกับเขาอยู่หรือเปล่า ยังตามตอแยเขาอยู่หรือเปล่า คุณต้องไปส่องตรงนี้ด้วย ส่องให้ละเอียด เพราะบางครั้งเนาะ เซนส์ของคุณมันก็บ่งบอกว่ามันดูแปลกๆ ทำไมฉันต้องเครียดความรัก ทำไมดูเขาหายไป ทำไมฉันโทรเวลานี้ไม่ได้ อะไรที่คุณเอ๊ะ คุณไปสืบ อะไรที่คุณฉงนใจ ตั้งคำถามแล้วเขาตอบตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง แล้วถ้าใจของคุณมันยังไม่สงบ ต้องสืบค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ยังอยู่ในในช่วงของการสืบค้นข้อมูลของเขาให้ละเอียดก่อนที่คุณจะมานั่งคิดมาก ว่ารักเราจะไปไหม เขาจะรักเราแค่ไหน อย่าเพิ่งไปคิดว่ารักไม่รัก ถ้าเขามาจีบเราแล้วเราคุยไปสักพักแล้วเรารู้สึกสนใจคนนี้ไปเช็คประวัติค่ะ ทีนี้ลักษณะนิสัยของความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นอย่างไร เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอาจจะเต็มที่หรืออาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวมาโดยตลอดพึ่งพิงตัวเองมาโดยตลอด หรือแม้จะเป็นครอบครัวแต่เขารู้สึกว่าเขาพึ่งพิงหรือว่า เอ่อมุมานะด้วยตัวของเขาเองมาโดยตลอดทำให้เขามีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะ บางคนอาจจะมีอายุน้อย แต่ประสบการณ์ชีวิตเยอะก็ได้ บางคนอาจจะมีอายุเยอะนะ ประสบการณ์ก็มากตามตัว เขาเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีประสบการณ์ชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นเขาจะให้เหตุและผล อยู่เคียงข้างคุณ หรือคอยเป็นที่ปรึกษาเวลาที่คุณไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องพี่น้อง หรือเรื่องอะไร เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณได้อย่างใจเย็นๆ อ่ะ ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้ดี นิสัยใจคอเป็นคนที่เวลามีความรู้สึกอยากได้อะไร มักจะเก็บเงินให้ได้ และต้องซื้อสิ่งนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นความฝันเขามักจะถูกเติมเต็มด้วยความตั้งใจเก็บหอมรอมริบของเขาเสมอ เป็นคนรู้ค่าของเงินนั่นเองนะคะ รู้ค่าของของเงิน วางแผนอนาคตเก่ง มีประสบการณ์ชีวิตสูงนะคะ คำว่าประสบการณ์ชีวิตสูงมันก็มาจากบางคนก็ประสบการณ์ความรักก็สูงเช่นกัน ก็อาจจะผ่านความสัมพันธ์มาหลายครั้ง ไปเช็คดูหน่อยว่าเขาเคลียร์หมดหรือยัง แล้วคนเก่าเนี่ยไม่มาไม่มาตอแยเขาแล้วนะคะ เมื่อคุณเรียนรู้แบบนั้น คุณจะเขาเรียกว่าจะสบายใจขึ้น ถามว่าหน้าที่การงานดีไหมไพ่ไม่ขึ้นเลยเนาะเออแต่ถ้าถามนิสัยใจคอขึ้นมานะคะ และถ้าถามว่าอีกหนึ่งข้อเสียของเขาก็คือบางทีเขาอ่อนไหวมากไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผู้ฟังที่ดีโอบอ้อมอารีให้คำแนะนำดูแลหัวใจดูแล take care เขาก็เลยมักจะอ่อนไหวทางความรู้สึกตรงที่ว่าบางทีอ่ะคนคนทำเป็นเศร้ามาอย่างเงี้ยเขาก็เห็นใจเออไปเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยทั้งที่คุณบางทีคุณอาจจะไม่ชอบให้ไปกับคนคนนี้และแต่เขาจะบอกว่าเอ้ยคนนี้เขาไม่มีใครเออแล้วเขาก็ดูเศร้าๆด้วยก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาอารมณ์ประมาณนี้นะคะเป็นคนดีเป็นคนดีว่างั้นเถอะนะคะเป็นคนดีที่อ่อนไหวและอาจจะไม่มีไม่ทันชั้นเชิงของต่อให้มีประสบการณ์ความรักที่ดีต่อให้มีแต่บางทีเป็นคนอ่อนไหวง่ายไงเอออ่อนไหวและใจดีง่ายนั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวเชิงธรรมชาติชอบปลูกต้นไม้ชอบอยู่กลางสวนไร่นาชอบการท่องเที่ยวแบบป่าเขาลำเนาไพรนะเขื่อนน้ำกับลานกลางเต็นท์นะคะเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจนะบางทีเขาอาจจะชอบเล่นดนตรีด้วยหรืออาจจะชอบร้องเพลงหรืออาจจะเป็นศิลปินก็เป็นได้นะคะความรักมีเกณฑ์พัฒนาไหมเขาเรียกว่ามีเกณฑ์พัฒนาถ้าคุณไม่เครียดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะพัฒนาได้แล้วถามว่าเขาเป็นคนที่สามารถทำให้คุณจนมุมในเรื่องของความคิดความอ่านไหมแน่นอนก็บอกแล้วประสบการณ์ชีวิตเขาดีนะคะแน่นอนค่ะเพียงแต่ข้อเสียเขาก็คือแหมบางครั้งก็ขี้สงสารเกินนะคะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะเป็นคนใจอ่อนใจดีนั่นเองนะคะนี่คือภาพรวมของเรื่องราวของชาวความรักของชาวราศีกรกฎเนาะฟังไว้พอเป็นแนวทางค่ะแต่ถ้ามีคนบอกว่าอุ๊ยยังไม่เจอเลยทำไงดีเสริมเคสสีกันเนาะสีแห่งความรักค่ะสีใส่แล้วโดดเด่นประจำราศีกรกฎในช่วงของเดือนสี่เมษาได้แก่เฉดเขียวทั้งหมดนะคะเฉดสีเหลืองทั้งหมดนะคะเฉดน้ำตาลแดงน้ำตาลได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เฉดสีดำนะคะนี่คือสีที่ใส่ออกมาแล้วดูดูสง่ามีราศีดูบางครั้งก็ดูหวานดูมีออร่าค่ะลองหยิบมาดูนะคะเผื่อทำให้เดือนเนี้ยคุณเป็นเป้าสายตาของคนอื่นส่วนใครอยากไปขอพรความรักที่ไหนขอได้เลยนี่คือภาพรวมความรักของชาวราศีกรกฎฝากติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยนะคะและปรารถนาให้ผู้ใจดีทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูด้วยนะสวัสดี